จากหมอ
ครับ
มาเป็นนักการเมืองได้ยังไง
ครับ อันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตคำถามหนึ่งเลยนะครับ
ยอดฮิต ครับ
ครับผมก็ใช้ชีวิตเป็นจบแพทย์เนาะตั้งแต่ปีสามเจ็ดนะครับ
ครับ
จบแล้วก็ไปอยู่ในชนบทเนาะตามอุดมคติที่เรามีเป็นแพทย์ชนบท
ครับ
ก็ไปอยู่สะบ้าย้อยจะนะรวมๆกันก็สามสิบปีครับ
ครับ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าชีวิตในระบบราชการเนี่ยก็ก็ได้ทำอะไรพอสมควร แต่เราก็เห็นข้อจำกัดอย่างมากเลยในในระบบราชการครับ
ครับ
ก็ทำได้ผมก็ช่วยคนได้เป็นอำเภออำเภอเนาะอย่างเช่นอยู่จะนะก็พยายามสร้างรูปแบบของการดูแลประชาชนที่นั่นที่สะบ้าย้อยก็เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเราก็พบว่าในช่วงสัก สาม สี่ ห้า ปีหลังนี้ข้อจำกัดระบบราชการนี้เยอะขึ้นมากครับ
ครับ
เสรีภาพที่เคยมีคือทำไมเราทำไมผมไปอยู่เป็นแพทย์ชนบทไกลๆนะเพราะเรารู้สึกว่าโรงพยาบาลอำเภอเนี่ยเป็นพื้นที่แห่งเสรีภาพ
ครับ
ผมก็มีเสรีภาพในการทำโน่นทำนี่ในสิ่งที่อยากทำนะเพราะเราทำมากกว่าแค่ตรวจคนไข้ เราไม่ได้ทำงานเป็น hospital base อย่างเดียว
ครับ
เราทำงานลงพื้นที่ลงชุมชนเป็น community base ด้วย เสรีภาพก็ลดลงครับเพราะว่าถูกจำกัดด้วยระเบียบต่างๆที่มากขึ้น
ครับ
รวมทั้งบรรยากาศในการทำงานในกระทรวงด้วย
ครับ
ก็เลยคิดว่าอ๋อหรือจะถึงเวลาแล้วที่จะลองออกมาสู่โลกกว้างโลกใหม่ครับก็เลยรอบนี้ก็เลยมาลงสมัครผู้แทนราษฎร
ครับ ครับ อ่า คุณหมอสุภัทรเนี่ยมีแนวคิดและมีหลักคิดว่าคำว่าสาธารณสุขเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียว แต่หมายความว่าสภาวะองค์รวมของสังคมนะครับ การออกแบบของรัฐ
ครับ
นะครับ แล้วก็นโยบายต่างๆ เชื่อมโยงกันยังไง อธิบายให้เราฟังหน่อย เพราะบางคนเนี่ยพอพูดถึงเรื่องของสาธารณสุขมัก
ครับ
คิดถึงนะครับแค่สุขภาพอย่างเดียวแต่คำว่าสาธารณสุขในที่นี้อาจจะหมายถึงองค์รวมต่างๆอธิบายเพิ่มหน่อยครับ
ครับ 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 คือถ้าแคบกว่านั้นเนี่ยเอ่อเวลาคนคิดถึงกระทรวงสาธารณสุขแล้วกันนะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคนจะคิดเป็นเรื่องของโรงพยาบาล
ครับ อืม
แล้วปัจจุบันดีไซน์ของกระทรวงสาธารณสุขก็กลายเป็นกระทรวงโรงพยาบาล
ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นคือสาธารณสุขหรือสุขภาพเนี่ยเป็นภาพใหญ่ครับเป็นภาพใหญ่เราเรามองเรื่องกายจิตสังคมสิ่งแวดล้อม
ครับ
เป็นเรื่องภาพกว้างดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงสุขภาพที่ดี
ครับ
คนไข้เป็นเบาหวานแล้วกันนะคนไข้เบาหวานในประเทศเนี่ยน่าจะประมาณสักสามล้านคนหรือหกล้านคนเนี่ย
ครับ
ที่ที่เป็นเบาหวานความดัน
อ้อ
จำนวนมากงั้นเขาจะมีสุขภาพดีได้ยังไง
ครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องของโรงพยาบาลจ่ายยาเนาะเป็นเบาหวานสามเดือนเจอหมอสามนาทีอย่างนี้สุขภาพดียาก
อือฮึ
งั้นเป็นเรื่องของการปรับพฤติกรรมปรับฐานชีวิตเรื่องของการจัดการตัวเองที่บ้านเอ๊ะที่บ้านมีใครดูแลไหมเขาจะสามารถมาโรงพยาบาลได้ไหมขนส่งสาธารณะที่จะพาเขามาโรงพยาบาลมีไหม
ครับ ครับ อืม
ชีวิตความเป็นอยู่รายได้เป็นยังไงอะไรเงี้ยเป็นต้นงั้นทุกอย่างจะเป็นเรื่ององค์รวมมากดังนั้นถ้ามุมมองของผมในเรื่องของการจัดการสุขภาพก็คืองั้นเราก็ต้องไปจัดการชุมชน
ครับ ครับ
จัดการเชิงระบบมากกว่าแค่เรื่องของการจัดการโรงพยาบาลอย่างเดียวให้ไม่แออัดหรือว่าสปสชมีเงินเพียงพอ
ครับ อ้อ
ในการจ่ายคืนโรงพยาบาลอันนั้นก็ไม่พอ
ครับ
work life balance ของแพทย์ก็มีความหมายในการสร้าง
อ้อ
สร้างบรรยากาศในการทำงานแล้วก็สร้าง
ครับ
ผลิตผลที่ดีให้กับผู้ป่วยเราอะไรเงี้ยครับ
ครับ หมายความว่าถ้าคิดถึงแค่ว่าสุขภาพอย่างเดียวเนี่ย เรื่องของโรงพยาบาลอาจเป็นปลายทางก็ได้ ดังนั้นเนี่ยควรคิดถึงทั้งระบบ
ใช่ใช่ซึ่งที่ผ่านมาผมก็ทำเช่นนั้นนะ
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นที่สะบ้าย้อยแล้วกันนะครับเรามีเราไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลไกลๆเนาะมีสามสิบเตียงไม่มีแพทย์เฉพาะทาง
ครับ
คนไข้นอนล้นครับล้นมาที่ทางเดินเหมือนโรงโรงพยาบาลหาดใหญ่เลย
ครับ อา
แล้วเราทำไงดีเราจัดบริการ home ward
ครับ
ให้ให้นอนที่บ้านครับถ้าต้องฉีดยาพยาบาลจะไปฉีดยาให้ที่บ้าน
ครับ
หมอจะไปดูให้ที่บ้าน
อืม
แล้วเราทำเช่นนี้จริงๆปีหนึ่งเราเปิดบริการได้ร่วมหกร้อยถึงพันรายที่นอนที่บ้าน
ครับ
ซึ่งดีมากเลยเพราะว่าเขาไม่ต้องมานอนโรงพยาบาลโรงพยาบาลไม่แออัดแต่สิ่งที่ประชาชนได้มากกว่านั้นคือ
อา ครับ อืม
ญาติญาติไม่ต้องมาเฝ้าครับ
ครับ
ญาติสามารถดูแลที่บ้านแล้วก็สามารถตัดยางได้เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวได้
อ๋อ ครับ
สามารถทำกิจกรรม เพื่อหารายได้ได้เป็นต้นก็ประหยัดเงินของเขา
ครับ อ๋อ
โรงพยาบาลเองก็ไม่ต้องสร้างอาคารเพิ่ม
ครับ
เราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายของเราเป็นต้นด้วยการเปลี่ยนระบบบริการเป็น
ครับ อ้อ
home ward
ครับ
เป็นต้น
ต้องถามอย่างงี้ เพราะว่าลักษณะแบบที่เตียง เตียงไม่พอเนี่ยคนไข้ล้นโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็
ครับ
ก็มีสภาวะนี้
ทุกโรงแหละ
อยู่อยู่เหมือนกัน แล้วก็โรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศนะ
ครับ
ผมใช้คำนี้นะ เผชิญสิ่งนี้อยู่
ครับ
ในกระบวนการเนี่ยทำยังไงว่า เฮ้ย เอาไปรักษาที่บ้านได้นะ อ่า คนที่บ้านเนี่ยไม่ต้องแห่กันมาที่โรงพยาบาล แล้วก็ดูแลรักษากันที่นั่น ยังสามารถใช้ชีวิตและทำงานได้อยู่
ก็เราก็เลือกเคสนะ
ครับ
ต้องดูเป็นเคสเคสไปว่าเคสไหนที่มีความจำเป็นเนาะเพราะว่าเขาอาการพอสมควรต้องต้องมานอนโรงพยาบาล
ครับ
แต่ถ้าเคสที่คิดว่าดูแลที่บ้านได้เราก็ดูแลที่บ้าน
อือฮึ
จริงๆเรื่องนี้ก็เป็นหลักวิชาการแพทย์ทั่วไปนะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญมันอยู่ที่ ชุดความคิดในการจัดบริการ
อือฮึ
เพื่อที่จะลดความแออัดในโรงพยาบาลให้ได้
ครับ
อย่างโรงพยาบาลหาดใหญ่นี่ สิ่งที่เราเห็นประจำนะคนหาดใหญ่เนาะเราคนหาดใหญ่เราเห็นประจำทุกคนเห็นก็คือนอนหน้าลิฟต์หน้าหน้าบันได
อืม
เสริมห้าสิบ
ครับ
เสริมห้าสิบแบบเสริมถาวรนะไม่ใช่เสริมชั่วคราว
อา อา ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่จะทำยังไงล่ะให้
ครับ
ให้ให้น้อยลงหรือ
อืม
หมดไป
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องกลับไปสู่การดีไซน์ระบบบริการใหม่ครับ
ครับ
เพราะถ้าระบบบริการมารวมศูนย์ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
อือฮึ
ก็ต้องเสริมห้าสิบเสริมหกสิบนั่นแหละ
ครับ
ในระบบบริการที่จะเน้น primary care
อืม
แทนที่จะเป็น ภาษาภาษาของพรรคนะเขาใช้ว่า hospital centric ก็คือแทนที่จะเป็น
ครับ
โรงพยาบาลเป็นศูนย์กลางเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น primary care centric ก็คือ
ครับ
ระบบปฐมภูมิเป็นศูนย์กลาง
อือฮึ
งั้นถ้าเอาหมอไปอยู่ระบบบริการปฐมภูมิเช่นรพสต
ครับ อืม
เช่นคลินิกหรือว่าเปิดขึ้นมาใหม่ก็ได้นะเป็นศูนย์แพทย์ชุมชน
อือฮึ ครับ
แล้วก็จัดบริการที่นั่น
อ้อ
นั้นก็จะลดความแออัดในการเข้าสู่โรงพยาบาลครับ
ครับ
แล้วก็หลายๆอย่างเราสามารถจัดคิวในการ refer เข้าโรงพยาบาลได้ไม่ต้องมานั่งรอตั้งแต่ตีสี่ตีห้าจริงๆมาเมื่อ
ครับ
มาตามที่หมอนัด
อือฮึ
นัดสิบโมงมาสิบโมง
ครับ
แล้วก็จะได้เจอหมอที่เราตกลงกันไว้ก่อนคือหมอปฐมภูมิคือแพทย์ประจำครอบครัวเนี่ย
ครับ
นัดหมายให้เจอแพทย์ ออโถ
อือฮึ
แพทย์กระดูก
อืม
จะได้เจอตัวจริงไม่ต้องมาเจอเอ่อกว่าจะเจอแพทย์ออโถต้องมาหลายรอบอะไรเงี้ยเป็นต้น
ใช้เวลานาน แก้ปัญหานี้ได้ ถ้าเก่งฟังแบบนี้นะ
ใช่
คือจะแก้ปัญหานี้นี้ได้เนี่ยมันมันเหมือนเป็นปัญหาในเชิงพื้นที่และในเชิงแต่ละโรงพยาบาลนะ แต่ถ้าจะแก้ได้เนี่ยต้องมาจากนโยบายนะและถ้าฟังดูดีๆนะครับคุณผู้ชมมาจากการกระจายอำนาจนะ
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ไปยังโรงพยาบาลต่างๆรพสตคลินิก หรือจะสร้างขึ้นใหม่แบบที่คุณหมอบอกนะครับ
ครับคือต้องเปลี่ยนวิธีคิดเนาะเปลี่ยนวิธีคิดในการจัดการ
ครับ อืม
ไปทำให้ข้างนอกโต
ครับ
แล้วข้างในจะมีความสุขขึ้นทั้งผู้ป่วยและและแพทย์ไม่งั้นก็จะแออัดมาก
อ๋อ ครับ อืม นอกจากแนวคิดในทางการแพทย์แบบนี้แบบนี้แล้วนะครับ ว่ามองทุกอย่างเป็นองค์รวมนะะคุณหมอสุภัทรไม่ได้ทำแค่เรื่องของแพทย์นะ
ครับ
ผมในฐานะนักข่าวก็จะเห็นแล้วก็มีโอกาสได้เขียนข่าวบ่อยๆนะ จะออกไปแสดงความคิดเห็นนะครับ ต่อต้านนโยบาย <laughs> หรือว่าคัดค้านหรือเสนอแนะ
ครับ ครับ
นโยบายที่เกี่ยวข้องกับสาธารณะทำไมเป็นหมอต้องทำสิ่งนั้นด้วยล่ะ
จริงๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าอ่า มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ช่วงเป็นนักศึกษาเนาะ
ครับ
ผมจบ จบจากหาดใหญ่วิทยาลัยมหกเสร็จแล้วก็มาเรียนแพทย์จุฬาครับ
อืม ครับ
ช่วงที่เรียนแพทย์จุฬานี่ ข้ามฟากจากคณะแพทย์มาทำกิจกรรมที่ตึกจุลจักรพงศ์ซึ่งเป็นตึกกิจ
อืม ครับ อา
ก็ไปออกค่ายครับไปอยู่ชมรมค่ายอาสาสมัคร
ครับ
สจม ชมรมค่ายก็หล่อหลอมผมในอีกลักษณะหนึ่งนะ
อืม
ให้ เราไปออกค่ายในหมู่บ้านยากจนหมู่บ้านลำบาก
ครับ
เรารับรู้นะถึงความยากยากลำบากของชาวบ้านปลูกหัวปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าว
อา ครับ
ได้ไปดำนากับชาวบ้านรู้เลยว่าโอ้เวลาดำนานี่ปวดหลังเป็นยังไง
อือฮึ
ทำไมเล็บถึงดำนะ
อืม
เล็บชาวนานี่ดำแบบ
ครับ
แคะไม่ออกเลยนะเพราะว่าขี้โคลนมันติดเข้าไปลึก
อะฮะๆครับ
ต้องใช้เวลาแล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆสะอาดขึ้นมาเองเป็นต้น
ครับ
เราก็รับรู้สิ่งเหล่านี้
อืม
ฝังเข้าไปอยู่ข้างใน
เห็นอะไรตอนที่ไปออกค่ายอาสา
เห็นความเหลื่อมล้ำ
ครับ
ที่ที่สำคัญที่สุดเห็นความเหลื่อมล้ำเห็นปัญหาเชิงโครงสร้าง
อือฮึ
แก้ไม่ได้ด้วย ลำพังเพียงแค่ ถนนดีไฟสว่างประปามีอะไรเงี้ยไม่ไม่พอ
ครับ
ครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องแก้ปัญหาให้ เรื่องของการจัดการเชิงระบบทั้งหมดอย่างเรื่องสุขภาพนี่ก็ชัดเจนมาก
ครับ
เมื่อก่อนไม่มีหมอหมอมีน้อยในระดับชุมชนอะไรเงี้ยในระดับอำเภอมีน้อยปัจจุบันก็ดีขึ้นแต่ก็ปัจจุบันถึงเขามีบัตรทองนะเข้าถึงบริการได้ทุกคน
ครับ ครับ
แต่เข้าไปแล้วเนี่ยมันแออัดจริงๆอ่ะ
อือฮึ
ต้องต้องจัดการเชิงระบบ
ครับ
อันนี้ก็เป็นชุดความคิดครับ แล้วก็พอมาจบมามาทำงานจะนะเนาะ
ครับ
ก็เป็นพื้นที่เป้าหมายของการก่อสร้างเมกะโปรเจกต์
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเราอยากได้สังคมที่สิ่งแวดล้อมดี
อืม
ที่ทะเลยังสวยมีปลามีปู
ครับ
ยังสำหรับชาวประมงพื้นบ้านได้ได้ดูแลครอบครัว
ครับ
มีอากาศที่ดีอะไรเงี้ยก็เลยนำมาสู่การทำงานร่วมกับชุมชนครับในการสร้าง
ครับ
สร้างบริบทชุมชนที่ควรจะเป็นอ่าเช่นเราไม่อยากได้โรงไฟฟ้าถ่านหินเนาะ
อือฮึ ครับ
ก็อ่ะงั้นลองทำโซลาร์เซลล์เป็นต้นแบบที่ที่โรงพยาบาลจะนะ
อือฮึ ครับ
ครับก็ก็ได้ผลมากครับอย่างไม่น่าเชื่อเริ่มติดโซล่าปีสองห้าหกศูนย์นะครับเป็นหลังแรกๆของประเทศในในในส่วนของโรงพยาบาลนะแล้วก็ทำข้อมูลประหยัดไฟได้ปีละล้านทำได้จริงนะ
อือฮึ ครับ ครับ
ด้วยการลงทุนไม่ไม่ไม่มาก
อืม
แล้วก็สุดท้ายชุดความคิดนี้ก็กระจายไปทั่วทั่วประเทศ
ครับ ผมย้อนถามกลับไปช่วงที่ออกค่ายอาสาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพิ่มสักนิด
ครับ ครับ
เพราะว่า
ครับ
คุณผู้ชมมองตาคุณหมอดีนะ ตอนที่เล่าถึงค่ายอาสาเหมือนตามีประกาย แล้วก็เหมือนเชื่อในสิ่งนั้นมากๆนะครับ
นะครับ อืม
อ่ะ เป็นวัยที่ได้แสวงหาเป็นวัยที่ได้เรียนรู้แล้วก็ทำให้ประสบการณ์ตรงนั้นน่ะ
ครับ ครับ
อยู่ในชีวิตเรามาโดยตลอด ผมพูดแบบนี้ผิดไหม
ไม่ไม่ไม่ผิดเลยครับเพราะว่า
อืม
คนเมืองเนาะ
ครับ
เด็กเมืองเรียนหนังสือเก่ง
อือฮึ
เรียนหนังสือเยอะ
อืม
นะอ่านหนังสือเยอะเพื่อที่จะสอบแพทยศาสตร์
ครับ
ได้ใช่ไหมสอบแล้วก็ได้แพทย์จุฬา
ครับ
ซึ่งพอขึ้นมาถึงกรุงเทพเนี่ยเรามีเราเราเราพบประสบการณ์ชุดประสบการณ์การเรียนรู้อีกแบบ
ครับ
ครับซึ่งไม่ใช่ในตำราละแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่เราไปออกค่าย
อือฮึ อืม ครับ
เดินสลัมคลองเตยด้วยนะไม่ได้ไปแต่
อา
ชนบทนะ
ครับ
ไปไปดูสลัมคลองเตยอ๋อเพิ่งรู้ว่าอ๋อที่แท้ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวหมูแดงที่เรากินอยู่ข้างโรงพยาบาลจุฬาไม่ได้มาจากไหนครับมาจากชาวสลัมบ่อนไก่สลัมคลองเตยที่เราไปเดินเจอพี่น้องพูดคุยกับเขา
ครับ อืม อืม ครับ
ไปสลัมอ่อนนุชนะไปดูคนเก็บขยะ
ครับ
ครับแต่นอกนั้นเราก็มีโอกาสร่วม ขบวนการ ของการไม่เอาเผด็จการเนาะในช่วงนั้นเพราะเป็นช่วงของรัฐประหารรสช
ครับ ครับ
ครับที่พลเอกสุจินดาคาประยูรเกิดรัฐประหารขึ้นมาอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็มีชุดประสบการณ์ทางการเมืองอีกชุดหนึ่งในช่วงพฤษภาธมิฬ
อือฮึ ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวตนหล่อหลอมผม
อืม
เก็บเป็นต้นทุน
ครับ
ต้นทุนความคิดต้นทุนชีวิตต้นทุนการเรียนรู้แล้วก็เราก็กลับไปทำงานในพื้นที่
ครับ ครับ สิ่งนี้อยู่กับเราตลอด
อยู่กับผมยาวนานจนถึงทุกวันนี้จริงๆเลย
ครับแล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนภายในที่อาสามาทำงานการเมืองครั้งนี้นะ
ครับ ใช่ใช่ ใช่
ครับ ต้องถามแบบนี้เพราะว่า อ่า เมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าก็สิ่งนี้แหละหล่อหลอม
ครับ
เรามาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน แต่ว่าพอมาทำงานเป็นคุณหมอนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับภาคประชาชน ชุมชนในสังคมต่างๆเนี่ย อ่า มักจะถูกข้อกล่าวหานะ เวลาไปเสนอแนะคัดค้านหรือวิจารณ์อะไร
ครับ
อ่า ไม่อยากให้พื้นที่ อ่า พัฒนา อ่าเป็นตัวถ่วงความเจริญใช่ไหม
อืม
เคยเห็นไหม
ครับ
ความ คอมเมนต์ประมาณนี้ความพูดประมาณนี้
เป็นเป็น มีมีบ่อยครับมีบ่อย
ครับ เราตอบพวกเขาสื่อสารกลับไปว่ายังไง
คือชุดความคิดหรือมิติการพัฒนานะที่เราอยากเห็นคืออะไรเนาะคือเราก็ไม่ได้อยากเห็นการพัฒนาแบบคอนกรีตนิยมนะ
อืม ครับ อืม
คือเทคอนกรีตถมดินก่อสร้างแล้วก็สุดท้าย
ครับ
ชาวบ้านก็ได้มาเป็นแรงงาน
ครับ
แรงงานที่ชาวบ้านได้เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาม เป็นพนักงานทำความสะอาดเหรอหรือจะมีงานเชิงเอกสารอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอยากเห็นการพัฒนาอีกแบบ
ครับ ครับ
เราอยากเห็นการพัฒนาที่ยั่งยืน
อืม
เช่นชาวประมงจับจับปูจับปลาได้ แล้วรายได้เขาเพิ่ม
ครับ
ปูม้าที่จะนะนี่ อร่อยมากนะครับแล้วก็ตัวใหญ่มากด้วยนะ
ครับ
เพียงแต่เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ทะเลให้คงอยู่แล้วชาวประมงหมื่นคน
อา ครับ
หนึ่งหมื่นคนตรงจะนะก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นต้นหรือแม้แต่ในหาดใหญ่เองเราก็เห็นคนจนเมืองอยู่พอสมควรนะ
ครับ ครับ
ถ้าเศรษฐกิจหาดใหญ่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตเขาจะดีขึ้นมากครับ
อือฮึ
ยกตัวอย่างเช่น มาเลเซียเข้ามาท่องเที่ยวหาดใหญ่เป็นหลัก
ครับ
ครับแต่ว่าในช่วง เทศกาลนะการจ็อบพาสปอร์ตเพื่อเข้าเข้าประเทศเนี่ยบางคนเสียเวลาสามชั่วโมงห้าชั่วโมงเลยนะ
เพราะอะไรครับ?
เพราะว่าเยอะแล้วก็ช่องทางในการเข้ามาจ็อบเนี่ย
อา
มีสิบ สิบ สิบ สิบช่องก็มีแค่สิบช่อง
ครับ
นั้นก็แออัดครับจริงๆหลายอย่างนี่เป็น management ที่สามารถจัดการได้
ครับ
แล้วทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น
อือฮึ
ที่พักมีครับที่พักก็โตขึ้นผู้คนก็จะมีงานทำมากขึ้นไก่ทอดหาดใหญ่ก็จะขายดีขึ้น
ครับ
ชีวิตผู้คนเศรษฐกิจก็จะหมุนเวียนมากขึ้น
อะฮะ
เป็นตอนนี้เป็นความฝันของผู้คน
ครับ
ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นชุดความคิดเชิงระบบนะเพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาเราแก้ปัญหาเชิงระบบ
ครับ
ครับ
ผมถามเพิ่มไปอีกนะเพื่อ
ครับ
เพื่อให้เห็นจุดยืนและก็แนวคิดของคุณหมอให้ชัดเจน ปฏิเสธทุกเมกะโปรเจกต์ของรัฐเลยไหม หรือต้องดูแบบเคส by เคส
ไม่ไม่ไม่ทุกเคสอยู่แล้วครับเราเราดูเป็นกรณีไปเนาะ
ครับ อือฮึ
อ่ากรณีที่สำคัญที่สุดก็คือเราคาดหวังการมีส่วนร่วมเนาะ
ครับ
ของของชุมชนร่วมกับผู้ประกอบการ
ครับ
ช่วยกันแล้วก็ภาครัฐมาดูว่าอะไรที่ควรทำและทำได้
ครับ
ก็ก็ทำนะครับ
ครับ
จริงๆอย่างโมเดลของการพัฒนาเมืองอย่างเงี้ยก็ก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งนะในในลักษณะชุดคิดอย่างของเมกะโปรเจกต์ยกตัวอย่างเช่นมีคนตั้งคำถามว่าอย่างสงขลาเนี่ยเป็นจุดที่
ครับ
สายอินเทอร์เน็ต ที่เป็นสายระดับโลกนะที่เชื่อมต่อระดับโลกเนี่ยต่อเชื่อมต่อภูมิภาคเนี่ยมาขึ้นขึ้นที่สงขลานะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราเนี่ยจะจะพัฒนาเมืองให้ให้ใช้ facility ตรงนั้นให้ใช้โอกาสตรงนั้น
ครับ
มาสร้างสรรค์เมืองยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
นี่ก็ไม่ถูกไม่ถูกคิดหรือความเป็นสงขลามรดกโลก เพราะปัจจุบันถนนคนเดิมคนเดินที่ถนนนางงาม
ครับ
ถนนนครนอกนครในนี่ก็ติดละแต่ว่าจะทำยังไงสงขลาเป็นมรดกโลก
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยหาดใหญ่ซึ่งเป็นศูนย์กลางของโลจิสติกและก็ศูนย์กลางของการพักอาศัยการ gastronomy การกินก็จะเชื่อมโยงกันงั้นเราจะทำสิ่งเหล่านี้เชื่อมโยงกันยังไง
ครับ
อันนี้เป็นชุดคิดของเมกะโปรเจกต์อีกแบบ
อืม
ซึ่งไม่ใช่เมกะโปรเจกต์ที่สร้างโรงงานเป็นแท่งๆ
อือฮึ
ครับมันเป็นเมกะโปรเจกต์ของการสร้างโอกาสให้กับผู้คน
ครับ
แล้วก็ถ้าเราสามารถเชื่อมนักท่องเที่ยวหาดใหญ่ไปสู่จะนะนะ
ครับ
ไปกินปูกินปลาที่นั่นสดๆจับขึ้นมาจากทะเลเลย
ครับ
จะดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือชุดคิดของเมกะโปรเจกต์เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นคอนกรีตเป็นแท่งๆครับแต่มันคือชุดของการเชื่อมต่อผู้คน
อือฮึ ครับ
แล้วก็ทุนที่แต่ละพื้นที่มีให้ให้เข้ากันให้เข้าไปด้วยกันครับ
ครับ ก็คือดู ดูแต่ละรายละเอียด แล้วก็หลักคิดของเมกะโปรเจกต์นั้นว่าเชื่อมโยงเชื่อมร้อยกับคนตัวเล็กจริง
ใช่
ๆ หรือเปล่า
ครับ
นะครับ คุณหมอกำลังจะอธิบายแบบนั้น
แล้วก็มันใช้ตังใช้ใช้งบประมาณไม่น้อยนะในการเชื่อมต่อนะแทนที่เราจะเอาเงิน
ครับ
ห้าหมื่นล้านไปลงกับการพัฒนาอุตสาหกรรมหนักอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่จำเป็นต้องต้องลงอย่างนั้นก็ได้
ครับ
เราอาจจะสามารถลง ห้าหมื่น ล้าน
อา
ในการพัฒนาเมืองหาดใหญ่และเมืองบริวาร
ครับ
แทนเป็นต้น
อืม ครับ นี่คือสิ่งที่คิดแล้วก็ปฏิบัติมาโดยต่อเนื่องตลอดชีวิตของคุณหมอสุภัทรเนาะ
ครับ ครับ
อ่า นอกจากการเสนอแนะวิพากษ์วิจารณ์ อ่า โปรเจกต์ต่างๆของภาครัฐแล้วนะ อ่า ในฐานะคุณหมอเนี่ย ช่วงหนึ่งเนี่ยที่เกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อ่า ไม่ ไม่ได้อยู่ที่แค่หาดใหญ่ ไม่ได้อยู่แค่ แค่ที่ภาคใต้ ขึ้นมากรุงเทพมหานครอีกบางคนก็จะ
ครับ
เอ๊ะ เอาทำไมขึ้นมา ขึ้นมาทำไมแพทย์ชนบท สิ่งนี้คืออะไร อธิบายสั้นๆในรายการอีกสักครั้งครับ
ครับก็คือเราเราตอนนั้นผมเป็นประธานชมรมแพทย์ชนบทครับ
ครับ
โควิดระบาดหนักแล้วเราพบว่าบ้านนอกเนาะ
อืม
โรงพยาบาลชุมชนหรืออำเภอต่างๆเราจัดการโควิดของเราได้ดี
ครับ อือฮึ
ซึ่งผมก็จัดการโควิดที่จะนะได้ดี
ครับ
แล้วรู้สึกว่ากรุงเทพเนี่ยระบบค่อนข้างรวน
อือฮึ
ครับผู้คนไม่ไม่ได้ถูกดูแลหรือถูกตรวจโควิดอย่างที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นเรามี
ครับ
เอ ที เค แล้วเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง
ครับ
ตรวจเพื่อแยกโรคใครป่วยก็แยกโรคออกไปจะได้ไม่ไม่ระบาดหนัก
อา ครับ
ครับเราก็นัดกันครับทั้งนั้นเรามาบุกกรุงกันเถอะ
อือฮึ
งั้นเราก็เตรียมการด้วยทุกโรงพยาบาลที่มาก็เอารถพยาบาลมาคนละคันนะ
ครับ
ในนั้นก็มีบุคลากรพร้อมแต่สิ่งที่เราไม่มีคือ เอ ที เคก็จัดซื้อ
ครับ
เอ ที เค ร่วมกัน
ครับ
แล้วก็มาตรวจผู้ป่วยตรวจไป สองแสน คนเลยครับ
อา
ใช้ทีมประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ทีมนะสามรอบ
ครับ อา
positive ไป สองหมื่น
ครับ
ซึ่ง สองหมื่น คนนี้ก็ถ้าเขาไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นเนี่ย
อา
ก็จะแพร่โรคไปอีกจำนวนมากเลย
ครับ
เป็น wave เดลต้าก็หลังจากตรวจ เอ ที เค รอบนั้นบุกกรุงรอบนั้น wave เดลต้าก็สงบลงในอีกหนึ่งเดือนให้หลังนะอย่างไม่น่าเชื่อ
อืม ครับ
ครับ
ก็เห็นว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยขาดแคลนการบริหารจัดการบางอย่างขาดแคลน
ใช่
อ่า บุคลากรในฐานะประธาน
ครับ
ชมรมแพทย์ชนบทเลยขึ้นมานะ แต่ว่าการขึ้นมาในครั้งนั้น ถ้าจำไม่ผิดเป็นชุดข้อมูลว่าเป็นที่มาของคดีความด้วย ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ตอนนั้นขึ้นมาปีห้าสี่ครับ
ครับ
คดีความไปเกิดตอนปีหกหก
เอ๊ะสั้นๆ
ถูกฟ้องคดี
เกิด เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าถ้าขึ้นมาช่วยมันก็น่าจะดี แต่แต่ทำไมได้รับคดีความตอบแทนกลับไป
ใช่ ครับจริงๆตอนเราขึ้นมาช่วยก็ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ
ครับ
ห้าสี่ก็ดูทางรัฐบาลก็ตอบรับนายกก็ชมเชยเราเนาะท่านท่านพลเอกประยุทธ์ก็ชมท่านอนุทินก็ชม
ครับ ครับ
หรือรวมถึงเวลาเราเราก็ได้รับรางวัลต่างๆนะจากกรณีนี้แต่พอปีห้าห้าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับพอปีห้าหกเนี่ยอาจจะเนื่องจากถ้าเรียนตรงๆก็คือผมก็อาจจะคัดค้านนโยบายกัญชาบ้างอะไรบ้าง
ครับ อา อ๋อ
หรือว่ามีทัศนะในเรื่องของการบริหารจัดการกระทรวงที่แตกต่างกันจากกระทรวงสาธารณสุขในปัจจุบัน
ครับ
ใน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 ยุคนั้นครับ
ครับ
ก็เลยทำให้มีคอนฟ lict กันก็เลยนำมาสู่การย้ายผมจากจะนะ
ครับ
ไปเป็นผู้จัดการสะบ้าย้อย
อือฮึ
ส่วนหนึ่งที่ย้ายก็คงตั้งใจให้ผมเงียบ
ครับ
พูดจาน้อยลงวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลหรือวิจารณ์กระทรวงน้อยลงครับแต่พอย้ายไปแล้วก็ตามมาด้วยการตั้งกรรมการสอบวินัยก็ไปรื้อเรื่องเก่า
อือฮึ ครับ อ้อ โอ้โฮ
คราวนี้หนึ่งในเรื่องที่รื้อขึ้นมาก็คือ เอ ที เค จริงๆรื้อประมาณ สิบถึงยี่สิบ เรื่องนะครับ
ครับ
แต่ว่าเรื่องที่เป็นประเด็นที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องการจัดซื้อ เอ ที เค เพื่อใช้ในปฏิบัติการแพทย์ชนบทบุกกรุงเพราะว่าปกติเราซื้อของเราก็ใช้ในโรงพยาบาลเราเนาะ
ครับ
แต่นี้ซื้อซื้อร่วมกันซื้อเพื่อใช้ร่วมกัน
ครับ
ของขบวนแพทย์ชนบททั้งหมด
ข้อกล่าวหาของเขาคืออาจจะผิดระเบียบ
ครับ อ่าข้อกล่าวหาก็คือผิดระเบียบ
ครับ
ครับผิดระเบียบ
อ๋อค
แล้วก็
คดีความนี้
ตอนนี้ก็คดีถูกตั้งกรรมการสอบพฤษภาคมสองห้าหกหกครับ
ครับ
แล้วก็จนวันนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการสอบสวนทางวินัยอยู่
โอ้
ก็ยังสอบไม่เสร็จ
ครับ
แต่ผมก็ลาออกจากราชการมาลงสมัครสสก่อน
ครับ
วันที่สิบประกาศยุบสภาสิบสองครับ
ครับ
สิบสองธันวา
อืม
ครับสิบหกธันวาผมก็ยื่นใบลาออกลาออกจากราชการ
ครับ
ไปตามระบบครับก็ได้รับการอนุมัติให้ลาออก
ครับ
ส่วนคดีนั้นก็คดีความก็คือในส่วนของการสอบสวนทางวินัยก็ก็ยังสอบสวนต่อไป
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมที่ผมต้องชวนคุยในสักประมาณ ยี่สิบ นาทีแรกเกี่ยวกับเรื่องชีวิตก่อนเนี่ย เพราะว่าอยากเห็นหลักคิดนะแล้วก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาพอสมควรนะครับก็
ครับ ครับ ครับ
ไปทำในเรื่องของโควิด แล้วก็ช่วงมหาวิทยาลัยก็ออกค่ายอาสานะ ทั้งหมดทั้งมวลหล่อหลอมนะครับ มาเป็นคุณหมอสุภัทรในวันนี้ แล้วก็ตัดสินใจทำงานการเมืองนะ
ครับ ครับ
ต่อไปเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องการเมืองบ้างนะครับ
ยินดีครับ
สนใจการเมืองมานานหรือยัง
สนใจมาตั้งแต่เรียนนะ
ครับ
คือคือคำว่าสนใจการเมืองไม่ได้แปลว่าอยากลงสสนะ
อือฮึ
เพราะสนใจการเมืองคือเราสนใจเรื่องราวของบ้านเมือง
ครับ
เรื่องของอ่าการพัฒนาประเทศเรื่องของการจัดการภาครัฐ
อืม ครับ
ผมก็สนใจรัฐศาสตร์สนใจนิติศาสตร์นะสนใจเรื่องเศรษฐศาสตร์คือผมนิติทางสังคมมนุษยศาสตร์
ครับ ครับ
พอสมควรเลยซึ่งก็เป็นต้นทุนให้ผมมาทำงานเรื่องชุมชนเยอะ
ครับ
ครับก็สนใจครับแล้วก็ติดตามมาตลอดแล้วก็เห็นความไม่ลงตัวหลายอย่างนะในระบบการเมือง
อา ครับ ครับ
น่าจะดีกว่านี้
อืม
หรือว่าเล่นการเมืองน้อยกว่านี้
ครับ
ใช้นโยบายเพื่อพัฒนาประเทศอ่ะไม่ใช่เพื่อกลุ่มประโยชน์ผลประโยชน์ของใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ต้องถามแบบนี้ คนที่ประกอบอาชีพอื่นที่ไม่ได้ประกอบอาชีพนักการเมืองก็หลายคนเนี่ยนะ ก็สนใจแหละ แต่ว่าจะให้มาออกตัว
จะโดดลงมาเนาะ
เปิดหน้านะว่าฉันอยู่พรรคนี้สนับสนุนพรรคนี้
ครับ
ผมว่าส่วนน้อยแล้วกันนะคุณหมอเป็นหนึ่งในนั้นนะ
ครับ
อะไรคือจุดที่ต้องตัดสินใจ เพราะบางคนเป็นคุณหมออยู่ก็เราก็รู้แหละว่าสนับสนุนแหละ แต่ว่าไม่ออกอ่ะ จะอยู่ในอาชีพนี้
ครับ
หรือบางคนเป็นนักธุรกิจ เป็น เอ็น จี โอ เป็นนักกิจกรรม ก็จะรู้ว่ามีแนวคิดหลักคิดยังไง แต่ว่าณวันนี้ประกาศและอาสาตัวเป็นผู้แทนของเขตสองสงขลา
ครับ
อะไรคือจุดตัดทำให้ต้องตัดสินใจ
ความความความรู้สึกนะความรู้สึกข้างในที่ค่อยๆสั่งสมครับคือเดิมผมก็เป็นแพทย์ชนบทอยู่โรงพยาบาลชุมชน
ครับ ครับ
ผมก็รู้สึกว่าโลกของการทำงานของผมเนี่ย
อืม
โอเคนะเรามีเสรีภาพเนาะเราสามารถทำโน่นทำนี่ได้แม้ว่าจะมีข้อจำกัดเชิงระเบียบอยู่
ครับ
แต่เราก็ทำได้พอสมควรเลยช่วงหลังๆนี้เสรีภาพลดลงครับระเบียบราชการแน่นหนามากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
ขยับอะไรก็ลำบากรวมถึงเรื่องของ นโยบายของกระทรวงเองด้วยเนาะที่ค่อนข้างสตริกกับการให้ความเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งแล้วสุดท้ายจุดตัดสินใจสุดท้ายจริงๆก็คือน้ำท่วมหาดใหญ่
ครับ ครับ โอ
คือน้ำท่วมหาดใหญ่นี่มันมันสร้างความหายนะกับผู้คนในเมืองจริงๆ
้ ครับ
ครับบ้านผมก็ท่วมไปด้วยเนาะ
ครับ
แล้วก็ผมรู้สึกว่า การจัดการภาครัฐเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีความหมายมาก คือเราไม่สามารถห้ามฝนฟ้าให้ตกได้
ครับ
ครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราสามารถบริหารจัดการให้ดีกว่านี้ได้
ครับ
ซึ่งเป็นการจัดการทั้งเชิงนโยบายและเชิง management หน้างานนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่านโยบายภาครัฐเนี่ยมีความหมายมากกับการทำให้หาดใหญ่รอดในอนาคตนะ
ครับ
รอบนี้มันทำอะไรไม่ทันแล้วล่ะเพราะท่วมไปแล้วหนักไปแล้ว
ครับ
ก็เลยก็เลยตัดสินใจครับว่าถ้างั้นก็ลงสมัครสส
ครับ
ครับ
เอ๊ะ ทำไมต้องเป็นพรรคประชาชน
ครับจริงๆก็ถ้าในในความรู้สึกเราเราก็มีพรรคเดียวนะ
ครับ
ที่ที่ตอบโจทย์ความเป็นตัวตนของผม
ครับ
ครับอุดมคติที่มีอุดมการณ์ที่มี
อืม
หรือแม้แต่ชุดความคิดที่เราอยากทำเนี่ยก็ตรงกันกับพรรคประชาชนที่สุด
ครับ ครับ
นโยบายสุขภาพพรรคประชาชนนี่แทบจะเรียกว่าตรงกับชุดความคิดของผมมากนะ
ครับ
โดยที่ผมแทบจะไม่ได้ไปช่วยพัฒนานโยบายเลยนะ
ครับ
ครับผมว่าติดตามเขาอยู่ห่างๆเป็นต้นครับ
อืม ครับ ผมก็ต้องถามลงลึกไปในรายละเอียดถึงรากคิดก่อนหน้านี้นะ
ครับ
คุณหมอก่อนหน้านี้
ครับ
อ่า เคยร่วมกับกปปสไหม เพราะว่าผมถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ผิดนะร่วมนะ
ร่วมครับร่วม ครับ
อ่า เกิดอะไรขึ้นณช่วงนั้น แล้วก็เข้าใจว่า อ่า เป็นเรื่องที่ guilty ในใจเหมือนกันนะอ่า
ครับ
อยากให้อธิบายเพิ่มครับ
ก็สองห้าห้าสี่เนาะเป็นเป็นช่วงที่กปปสในภาคใต้ก็คึกคักครับ
ครับ ครับ
ทีมรวมทั้งทีมแพทย์ชนบทด้วย
ครับ
เราก็รู้สึกเราเข้าร่วมขบวนการเพื่อหวังปฏิรูปก่อนเลือกตั้งนะตอนนั้นชุดความคิดหลักก็คือปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ซึ่งก็พอเข้าร่วมไปขบวนการไปช่วงหนึ่งในนามแพทย์ชนบทในนามแพทย์แล้วนะก็คือเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาดูแลชาวบ้านที่ที่มาร่วมชุมนุม
ครับ ครับ
ครับก็เราก็รู้สึกถึงความไม่ค่อยลงตัวนะในในในการจัดการหรือในการบริหารของกปปสก็คือสำคัญที่สุดก็คือมีแนวโน้มจะจะยอมรับการรัฐประหาร
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งเราไม่ยอมรับ
อือฮึ
เรารู้สึกการรัฐประหารมันไม่ใช่คำตอบ
ครับ
ครับก็ก็สุดท้ายก็มีรัฐประหารจริงครับ
อือฮึ
ตอนนั้นก็รัฐประหารเราก็เก็บเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านเนาะอ่าก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ
ครับก็กลับมาทำงานกับชาวบ้านเหมือนเดิม
ครับ
ครับเช่นตอนนั้นทางรัฐบาลมีนโยบายเรื่องของจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ครับ
ครับแล้วก็เรื่องปฏิรูปพลังงานที่เราอยากจะเห็นพลังงานสะอาด
ครับ
ผมกับเพื่อนๆก็ก็นัดกันเดินไปกรุงเทพครับ
ครับ
ก็เดินไปเดินได้สองวันครับก็ถูกทหารจับ
ครับ อือฮึ
ครับก็เราสิบเก้า สิบเอ็ดคนครับโดนจับไปอยู่ในค่ายทหารปรับทัศนคติ
ครับ
ผมผมเองเป็นหนึ่งในนั้นนะตอนนั้นก็กังวลนิดหน่อยเอ๊ะเราเป็นข้าราชการ
อา ครับ
จะโดนลงโทษอะไรเยอะแยะไหม
ครับ
ก็ก็ยังไม่มีนะครับก็เป็นเรื่องของการปรับทัศนคติแต่ว่าโอเคละผมก็รู้สึกว่าก็ปรับอะไรเราไม่ได้เนาะ
ครับ อือฮึ
เพราะเราก็ทัศนคติของเราก็เป็นแบบนี้แหละ
ครับ
ครับเราก็ยังมีความคิดแบบเดิมก็กลับไปทำงาน
ครับ
จน จนถึงช่วงที่น้องๆลุกขึ้นมานะ
อือฮึ
เยาวชนเด็กๆลุกขึ้นมา
หกสาม นะ
อ่าปีหกสามครับ
ครับ
ช่วงนั้นผมก็มีโอกาสได้ไปร่วมชุมนุม
ครับ
โดยไม่ได้ตั้งใจมากก็คือมาประชุมที่กรุงเทพก็แวะไปดูการชุมนุมของน้องๆครับหลังนั้นกลับไปผมก็เลยเขียนเขียนจดหมายชิ้นหนึ่งครับเพื่อขอโทษ
อะฮะ ครับ อือฮึ อืม
ต่อสาธารณะเนาะ
ครับ
ขอโทษในจริงๆสิ่งที่เขียนหัวใจสำคัญก็คือว่าชี้แจงชุดความคิดของผู้คนที่ชุมนุมกปปสด้วยนะ
ครับ
ว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ต้องการรัฐประหารหรอกนะ
อืม
ส่วนน้อยที่ต้องการ
ครับ
ส่วนใหญ่รวมทั้งผมด้วยเราไม่ได้ต้องการรัฐประหาร
อือฮึ
แต่เราต้องการเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่โอเคละการชุมนุมของเราข้อเรียกร้องของเราทำให้เกิดรัฐประหารสิ่งเราทำได้ในตอนนั้นก็อ่ะงั้นเราก็ขอโทษ
ครับ อืม
ก็ก็ก็เลยเป็นจดหมายขอโทษที่มีคนกดไลค์กดแชร์เยอะมากครับ
ครับ ก็เป็นช่วงหนึ่งใน ใน ใน ในเส้นทางที่เราแสดงออกในทางการเมือง
ใช่ใช่
นะครับแต่ว่าวันเนี้ย อ่า ได้ขอโทษไปแล้ว ได้แสดงความเห็น
ครับ
อ่าในชุดความคิดนั้นไปแล้ว แล้วก็สู่การอาสาตัวมารอบนี้นะ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.